ช่วยชีวิตทันใจได้ทุกเหตุสายด่วนปอเต็กตึงหนึ่งสี่หนึ่งแปด
กำลังในช่วงนี้ แต่คุณกลับมาต้องเอาคนนี้ต้องเอาคนนี้แล้วคนแก่บางคนไม่รู้เรื่อง
อันหรืออาจารย์ส่งของขวัญก่อนพรุ่งนี้ไม่แน่ใจถ้าไปก็จะ
ไม่ถ้ามามามาหนูมาได้ แต่คราวนี้หนูจะได้จัดเวลาให้กับ
เอาเขาเป็นแพ็ค อ่าต้องเรียกถูกไหมเป็นแพ็คแล้วอุ้ยโชว์ประเทศไทยเก่งมากคุณวิศวกรเอารถเข็นมาใส่เครื่องแล้วกดรีโมทแล้ววิ่งไปหาผู้ป่วย
แม่แม่ เพราะว่าเขาเป็น
ทำดีนะ
เตียงครับ แต่ตอนรับคนไข้โควิดก็คูณสองเลยครับ
โอ้โห
เราก็รับร้อยยี่เขาก็รับ
ตายกันเรื่อง หมดเนี่ยพอกลัวหมดแล้วอาตมาต้องหาข้าวสารต้องทำอะไรนะก็เรียกหม้อต้มเหนื่อยเจ้าว่าดิไม่ต้องทำเรื่องอื่นแล้วทำเรื่องนี้ต้มสมุนไพร มันเป็นความเชื่อตามต่างจังหวัดที่พระต้องทำผมของนอกก่อน เพราะว่าผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะสนิทกันไม่สนิทกันแต่รู้ว่าผมไปทำให้การงานพังในที่ประชุมมีห้าสิบคน เป็นแต่ละหน่วยงานในจังหวัดทั้งนั้นเลย สุดท้ายคนที่ชอบคือใครรู้ หกตำบลไง นายกนั่งอยู่หลังหกตำบลเขาบอกว่า
แต่ในพอเราทราบแล้วค่ะว่าตัวไอออนน่ะมีงานวิจัยจากทั่วโลกอยู่แล้ว เครื่องนี้ก็คือเหมือนเครื่องพ่นไอออน แต่ว่าผลิตโดยเทคนิค corona discharge ซึ่งจะแตกต่างจากตัวที่มีในท้องตลาดทั่วไป เพราะ corona discharge เนี่ยเขาจะสามารถปล่อยไอออนแบบกำหนดทิศทางทำให้ความไอออนเกิดขึ้นมาเสถียรแล้วตอนนี้ค่ะงานวิจัยของทั่วโลกอะค่ะหลายๆหลายๆประเทศวิจัยไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะว่าปริมาณของไอออนที่เข้มข้น
ไม่สิครับไฟยังไม่ต่อนะครับ และพอผู้ตรวจลงปั๊บเชิญที่ปรึกษาผู้ตรวจผมเข้าไปคุยครับพังทั้งบางเลยครับสมัยนั้นคือท่านศิวพรผู้หญิง รองผู้ว่ารู้จักไหมทันไหม รอง
แต่ถ้าทำสายหายจะเป็นของ
พี่น้องปลอดภัยนะครับเราช่วยกันคนจังหวัดสมุทรปราการปลอดภัย
ตัว Android ทั่วไปใส่ได้ค่ะอ๋อ
ครับ แบรนด์ผมเอง ผมตัดไปซักได้ผมตัดผมสั่งตัดเพราะว่าเป็นญาติญาติกัน แล้วก็ของดีคือมันซักได้ตลอด ใช้ก็ฆ่าเชื้อ
อ๋อ
แล้วถ้าอยากได้อีกอันนี้เอามาล่อ
แปดถึงสิบ ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ วิธีการก็คือเปิดแค่สวิตช์ตัวนี้จะเป็นปุ่มไฟสีเขียวเกิดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นสีเขียวแปลว่าตอนนี้เครื่องทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราใช้ไปอยู่เรื่อยๆ คราวนี้เราแค่สังเกตเหมือนลักษณะเหมือนมือถือ
ท่านว่าที่จะออกโชว์มา โชว์ list แล้วเอามาเบื้องต้นเนี่ยมาถามว่าคุณอยากได้อะไรเอาออเดอร์มาก่อน แล้วอยากได้เพิ่มสั่งมาเลย
อ๋อครับ
ผมจัดให้เพราะว่าหมอวิเชษฝากมา
อ๋อครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของให้บางบ่อ
อ๋อ
บางเพรียง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวมีข่าวลงเป็นวันที่วันที่ยี่สิบเอ็ดวันสหประชาชาติ
อ๋อ
นะครับท่านนายกก็พูดประกาศอยู่ส่วนผมลงพื้นที่บางบ่อเลย
อ๋อ
ให้ให้แก่ผู้ยาก ผมต้องล่องเรือไปเดี๋ยวมีภาพเรือลง
อ๋อ
ลงแล้วก็ไปปีนก็ลำบากหน่อยเพราะบ้านเขาติดน้ำนะแล้วก็ต้องเข้าไปแล้วก็ไปคุยกับเขาเชื่อไหมท่านประทับใจอะไร ผู้ป่วยเนี่ยนอนอย่างเงี้ยสั่นเงี้ย ผมจำท่านได้ครับท่านสอนพงศักดิ์โอ้โห เรางงเลยให้ออก แต่ผมบอกไม่ได้เราทำงานเรามีตามจังหวะที่เราต้องทำเพราะเราเหนื่อยนะท่านเชื่อไหมทำแล้วไม่สุด ท่านว่าทำทำไม คุณหมอเนี่ยถ้าช่วยแล้วไม่สุดท่านว่ามีความสุขไหม
ค่ะ
ท่านก็ต้องกลับไปนอนคิดแบบผมอะว่าเมื่อไหร่ เราไปกลัวกันมากมายแล้วสื่อก็ไปตีกัน โอ้ยโควิดติดกันลอยอากาศนู่นนี่นั่น ผมถามหน่อยครับ เราเมืองร้อน ไม่ใช่เมืองหนาว ผมถึงบอกไงว่าไม่ใช่กลัวจนเกินไปแต่ไม่แต่การจะตกอันนั้นสุดยอด อันนี้ที่ผมคิดว่าท่านทำได้แน่นอนคือแมสกับมือ
ใช้ด้วยอ่าด้วยจุดประสงค์แบบนี้มาตลอดนะคะแต่ว่าเรายังไม่เคยได้เจอวิกฤตไวรัสแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วพอพอเราได้มีโอกาสได้ เอ่อพอภาวะไวรัสตัวโควิดเนี่ยมาใช่ไหมคะเราก็เลยได้เริ่มนะคะ เราพวกเราท้อตัวนี้กันอยู่แล้วแล้วก็มีหลายๆท่านก็หันซื้อตัวนี้ไปใช้ใช่ไหมคะแล้วเราก็เห็นว่าตัวนี้สามารถช่วยกำจัดไวรัสได้
น้องมา